YongTa เครื่องตัดหญ้าไร้สาย สี่หมื่นแปดพัน มิลลิแอมป์กำลังไฟ สามพันแปดร้อยแปดสิบ วัตต์ แถมเครื่องมือ สิบห้า ชิ้น เครื่องตัดหญ้าไร้สาย YongTa พร้อมอุปกรณ์เสริมครบครัน ใช้งานง่ายทรงพลังและสะดวกในการพกพา มาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุสูงถึง สี่หมื่นแปดพัน มิลลิแอมป์ทำให้คุณสามารถใช้งานได้ยาวนานยิ่งขึ้นถึง แปดสิบ นาที พร้อมกับกำลังไฟ สามพันแปดร้อยแปดสิบ วัตต์ ที่สามารถตัดหญ้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ คุณสมบัติเด่น เครื่องตัดหญ้าไร้สาย ไม่ต้องกังวลเรื่องสายไฟและสายเคเบิล ปรับมุมการทำงานได้ พร้อมสวิตช์ปุ่มกดสำหรับปรับระดับ แบตเตอรี่รีชาร์จขนาด สามจุดสอง และ สี่จุดแปด แอมป์ชั่วโมง และชาร์จเร็ว สิบสอง โวลต์ พร้อมไฟแสดงการชาร์จ สวิตช์ความปลอดภัยอิสระ และสวิตช์ทริกเกอร์ ที่จับเสริมปรับได้ และเสายืดสไลด์ขนาด เก้าสิบ เซนติเมตร ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบหก เซนติเมตร ฝาครอบป้องกันถอดได้ เพื่อป้องกันใบมีด มอเตอร์ทรงพลัง สามพันแปดร้อยแปดสิบ วัตต์ และน้ำหนักเบาเพียง หนึ่งจุดสอง กิโลกรัม ข้อมูลจำเพาะ รุ่น YY-GCJ ศูนย์ ศูนย์ วัสดุ เอ บี เอส บวกสแตนเลส กำลังไฟ สองพันแปดร้อยแปดสิบ วัตต์ ทับ สามพันแปดร้อยแปดสิบ วัตต์ แบตเตอรี่ สามหมื่นห้าพัน มิลลิแอมป์และ สี่หมื่นแปดพัน มิลลิแอมป์แรงดันไฟฟ้า หนึ่งร้อยแปดสิบแปด โวลต์ และ สามร้อยเก้าสิบเก้า โวลต์ ความเร็วสูงถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน รอบต่อนาที อุปกรณ์ในกล่อง เครื่องตัดหญ้า หนึ่ง ตัว ใบมีดพลาสติก ห้า ชิ้น ใบมีดโลหะ สอง ชิ้น ใบเลื่อยโลหะผสม หนึ่ง ชิ้น แบตเตอรี่ สอง ตัว ที่ชาร์จ หนึ่ง ตัว กรอบตัดแบบปรับได้ หนึ่ง ชิ้น คุณสมบัติอุปกรณ์เสริม ใบมีดพลาสติกคุณภาพสูงไม่เป็นสนิมทนทาน ใบมีดโลหะทนทาน ผลิตจากสแตนเลสอย่างดี ทนต่อการสึกหรอและการกัดกร่อน คมพอตัดหญ้าแข็ง มุ้งหนา และวัชพืช ออกแบบมาอย่างดี ติดตั้งง่าย ข้อเสนอพิเศษ สินค้าพร้อมส่งจากไทย จัดส่งภายใน สองถึงสาม วัน รับประกันสินค้า หนึ่ง เดือน สินค้าที่มีข้อบกพร่องสามารถเปลี่ยนได้แบบ หนึ่งต่อหนึ่ง ภายใน หนึ่ง เดือน พร้อมค่าจัดส่งฟรีสำหรับสินค้าทดแทนภายใน หนึ่ง สัปดาห์ บริการลูกค้าดีเยี่ยม ติดต่อเราเพื่อความพึงพอใจสูงสุด ไม่ต้องกังวลกับการกำจัดวัชพืชอีกต่อไป เลือกเครื่องตัดหญ้าไร้สาย YongTa ที่มาพร้อมความสะดวกสบายและกำลังไฟที่ทรงพลัง สั่งซื้อวันนี้รับอุปกรณ์เสริม สิบห้า ชิ้นฟรี ประสิทธิภาพสูงทนทานและใช้งานง่าย รับประกันความพึงพอใจ
สวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านของ JobJive JobJive นั้นมีบทบาทในการเลือกสรรและแนะนำสินค้าที่น่าสนใจจากบนแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์เพื่อให้ทุกท่านได้พบกับของดีมีคุณภาพเราไม่ได้เป็นเจ้าของสินค้าเหล่านั้นแต่อย่างใด ลิงก์ที่เราให้ไว้ใต้วิดีโอหรือโพสต์เป็นเพียงช่องทางที่ทำให้ทุกท่านเข้าถึงสินค้าได้ง่ายขึ้น เราต้องขอโทษหากการนำเสนอของเราทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าเราเป็นเจ้าของหรือมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับสินค้าเหล่านั้น จากนี้ไปเราจะพยายามให้ข้อมูลที่ชัดเจนยิ่งขึ้นเกี่ยวกับวิธีการเลือกและแนะนำสินค้าให้กับท่าน ขอบคุณทุกความเข้าใจและการสนับสนุนจากทุกท่านหากมีข้อเสนอแนะหรือคำถามใดๆกรุณาติดต่อหรือคอมเมนต์มาหาเรา เรายินดีที่จะรับฟังและปรับปรุงเนื้อหาของเราเพื่อให้ดียิ่งขึ้นเสมอ ขอบคุณอีกครั้งจากใจ
หากไม่สามารถกดที่ลิงก์ได้ ให้ใช้การสแกนหรือแคปหน้าจอ คิว อาร์ Code นี้เพื่อสแกนและสั่งซื้อ